อ่ะจบพอดีสักคลิปหนึ่งพี่น้อง ไม่ใช่พี่น้องเออพี่น้องละทั้งพี่น้องทั้งเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละได้เบิดแล้วเนาะทั้งพี่น้องทั้งเพื่อนๆคลิปนี้สิท้ายเบิ้ง ซูมทั้งสองคันให้เห็นทั้งสองคันเลยการทำงาน ให้มาคันใดเสียคันใด แต่ว่าก็รอบจัดทั้งกันทั้งสองอ่ะละแต่ว่าแล้วแต่คนขับแกว่าสิขับเร็วขับช้าเท่านั้นละ ผมว่าสเปคเดียวกัน ต่างกันแค่คันหนึ่งมีกล้องคันหนึ่งบ่มี ไอ้คันนี้มีกล้องหลัง อะไรนี่มือคนนี้นี่นี่นี่ อันนี้มีกล้องหลัง ไอ้คันนี้ไม่มี แต่ตัวนี้เป็นตัว เอส เอ็ม แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นสิบ รุ่นสิบยังไม่ เอส เอ็ม แต่ว่าตัวนี้ตัว เอส เอ็ม ตัว เอส เอ็ม นี่ยังไม่มีกล้อง มันจะมีตัวพิเศษกับตัวธรรมดาเลย เอส เอ็ม อะไรมันบ่ ตามข้อมูลที่เห็นข่าวๆมาว่า เรื่องเจาะลึกแมคโครนี่ก็สเปค อะไรก็บ่ นั่นประเด็นพี่น้องบ่ได้ถนัดเรื่องสเปคเรื่องอะไรผมถนัดในแต่การรีวิวในการทำงาน ขั้นใดจวดขั้นใด ห่าวขั้นใดดองคืออยู่ ดูพี่ขยับเข้ามาหากันในหน้าเจ้า ขยับเดินหน้ามาใกล้ๆกันหน่อย ไปจอดอยู่ห่างกันมันบ่มวนเมื่อกี้ลูกพี่เราจอดอยู่พี่เด้ ลูกพี่แกถอยไปเฮ็ดทาง ไปแล้วพายุลูกใหญ่ๆนี่หอบกันอ้อมกันไปแล้วเมื่อกี้อยู่ซื้อพี่ ตกมาพี่แล้วมาพี่แล้ว ไม่ใช่ พายุล้อมเราไว้หมดแล้วตอนนี้แมคโครทั้งหมดห้ามขยับเขยื้อนห้ามตีงคิง พอพายุได้ล้อมหมุนไว้หมดแล้ว สิบล้อตอนนี้ลงมาเต็มระบบ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก ประมาณเจ็ดคัน ไปออกไปลั่นๆ อืม อืม ลูกพี่เราเดี๋ยวเขาจิ้มแขวกันแล้วว่ามันตักกัน ใส่เดี๋ยวว่าเต็มอะไรหรือว่าแกกำลังจะเดินมาเนี่ยเห็นปะ ว่ายางมาหากันลูกพี่กำลังยางมาหากันแล้วว่าเดี๋ยว เขาบอกเอี้ยวไปคือยังเขาเจ้าได้ยินนี่ไหมพี่น้องเห็นปะ เพราะว่าเขาจะมาหากันลูกพี่เพิ่นมาเห็นบ่นั่น ว่า เอาไม้จิ้มฟันมาด้วยเด้ เห็นปะวนเขาเป็นคักก็เรียกจิตสัมผัสไปเด้ ผมว่ายังมาหากันใกล้ๆลูกพี่ท้ายมาเตรียมจอย่างมาหากันเลยเดี๋ยวเฮ็ดทางๆก่อนแล้วว่า เดี๋ยวรถสิบล้อเข้ามาบ่ได้ อ่าระวังลูกพี่แล้วเฮ็ดทางเอาคันนี้ก่อน นี่ คันนี้ คันนี้มีไฟท้ายเลยคันนี้ไม่มี นี่ซูเปอร์เอ็มแต่ไม่มีกล้องหลัง อันนี้ว่ามัน เอส เอ็ม แต่เป็นรุ่นสิบ บักนี่เคลื่อนบักมาเทนมาตีบักนี่ว่ามาเทนนี่กันตี เห็นปะ เบื้องใส่กันรอบตลอบไฟสิจวดก็กัน เดี๋ยวตอนนี้ให้ลูกพี่แล้วแต่งห้างกันนี่กันเดี๋ยว รอสักครู่รอสักครู่ เพราะว่าลูกพี่แกมา กลมส้นมาท้ายระดับเรียบร้อยยิ่งสเวเรียบร้อยแล้วมื้อเช้านี่ ฝั่งนี้มืดขึ้นมืดตึ๊บแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอีกทีมงานหนึ่งนี่ แจ้งโคโลนี่ทีมงานหนึ่งนี่ยังไม่ไปเด้ มีสองทีมงาน แบ่งกันคนละครึ่งแล้วว่าแบ่งงานกันแล้ว อยากได้มุมนี่บอกลูกพี่แล้วว่าเอออยากได้มุมนี่ลามันได้ถ่ายกันถึงสองคันนี่แจ๋วเลยนี่ แจ๋วเลยลูกพี่แบบนี้นะ สวย กำลังสวยไหว ไอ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 ฟ้าเหลี่ยมนี่ไม่สวยเด้อฟ้าเหลี่ยมบ่สวยเด้อ มาจะนางฟ้า นางฟ้าสองสี่ อืม เอารอบ รอบตลอบใส่กันไปเลย ลูกพี่งานแกยังไหลเด้ เพราะฝั่งข้างหลังผมยืนนี่ก็อีก อีกไอ้ทอดหนึ่งเดี๋ยวสิท้ายเบิ่งให้ลูกพี่แล้วตักดินเสร็จกัน เดี๋ยวดูลูกพี่ทำงานคู่กัน ยืนแพ็คคู่ไปเลย อืม อืม น่าจะยืนสักสี่คันเนาะกันสี่คันนี่มันสิบด กล้องบ่เบิดดอกเต็มกล้องก่อนก่อน ถ้าถ่ายพร้อมกันสี่คันนี่มันจะ เห็นคันเล็กๆแต่นี่ก็จะเห็นคันหน่อยนี่ เต็มมุม เต็มกล้องมันเต็มมุมดอก แต่หัวส่วนส่งของเอวคือกันเบิด นะ แล้วมัน เอส เอ็ม เพราะอะไรล่ะตัว เอส เอ็ม กับตัวธรรมดานี่มัน ฮะ คางกระจงกระจกประตู พวกกรองอากาศ ว่ายังคือกันเบิดไหม เพราะว่าเครื่องยังบล็อกเดียวกันเลยเด้ พิเศษตรงไหนใส่อะไรเพิ่มเข้าไป ใส่ราคาบ่ให้ลดราคา ได้ยินเขาว่าเจ้าซูเปอร์เอ็มนี่ราคาอยู่สามล้านกว่าๆได้ไหมมันว่าสามล้านทำนั้นได้สามล้านแปดไปเกือบสี่กันละ ลดสเปคใส่กันหลายเด้ อยู่บ่อนี่ส่วนมากสิเป็นโกเบหลาย จะมีแคทหนึ่งคันแล้วก็โคมัสุหนึ่งคัน แล้วก็ ซานนี่หนึ่งคันซูมหนึ่งคัน นอกนั้นสิเป็นโกเบเบิด โกเบนับได้ประมาณสิบห้าคันแต่โกเบนะ งามบ่ลูกพี่ท่านนี่แล้วว่าสวยหรือเปล่าแล้วว่า เดี๋ยวขอชักเดี๋ยวจะขอชักแชะอยู่ บ่ตกลงพี่เฮ็ดงานแบบ สบายไปเลย ฝนมันพัดผ่านเราไปแล้ว นางฟ้าสองสี่มีสองคันอันนี้ก็นางฟ้าด้วยนี่ อันนี้ก็นางฟ้ากำลังถอยเข้ามานี่ ทีมงานเสียโทนจัดให้ อาลูกพี่แล้วมาหมดก็ไม่ถามว่า เสียยังบนบ่อก็เราค่อยลืมตอนนี้ ไปดูดูเดี๋ยวก็จำได้หรอกนะโมดูดูเขาอยากจำได้ก็ต้องพูดบ่อยๆมาบ่อยๆ ก็บ่ค่อยมาที่เพราะว่า เพื่อนๆใน ชมคลิปนะบ่ค่อยคอมเมนต์บ่ค่อยอัน ว่าอยากเบิ่งทางใดอยากพาไปหันไปหนีแน่บ่ว่านะผมก็เลย ถ่ายแบบตามใจเจ้าของอะนะ พอบ่เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็บ่ คอมเมนต์เขาว่าพาพาเบิ่งงานน้องแน่ฮอดใช้แล้วบ่ มีแต่ดูเฉยไม่คอมเมนต์ให้กันเลย ไม่ให้กำลังใจคนทำคลิปเลย ก็เลยบ่จักสิไปทางใดนะบ่รู้ว่า เอฟ ซี มักแบบใดนะ เออถ้าชอบทีมงานนี้พาไปดูหน่อยหรือพาไปโน่นไปนี่หน่อยก็ว่าไม่ได้แม่เพราะที่ได้พาไปเนี่ย ก็ไปหันแน่ไปนี่แน่ไปสลา บางทีคนเราก็ถ่ายคลิปนี่มันก็ต้องการคนชมคนต้องการพูดคุยได้เนาะบ่ใช่ว่าที่ ถ่ายถ่ายไปมีแต่ เบิ่งซื่อ ยอดคนชม สี่ร้อยห้าร้อยก็มีแต่ว่า บ่มีคอมเมนต์ไม่มีกดกดไลค์ก็ประมาณบ่เกินสิบประมาณนี้ บ่เป็นแต่มีกำลังใจถ่ายคลิปนะ ก็อยากไปถ่ายมักไปถ่ายมานี่ก็คอมเมนต์มาคุยกันหรือว่า อ่านี่ ยังยังพอไหวได้เป็นแต่มีกำลังใจเนี่ยเออเสื้อที่ไรก็ มาบ่ส้มเขาก็ได้ดอก บ่ส้มบ่ส้มอย่างที่บ่ส้มบ่ว่าโอ้ยทำดีแล้วจังนี้บ่ต้องดอกก็คือตีสิติกันได้ล่ะ ติเตียนติเตียนก็ได้ว่าจะเฮ็ดคลิปแนวนั้นแนวนี้เด้อไปท่า ไปถ่ายแนวนั้นแนวนี้ให้เบิ่งแน่ว่าซั่นสิพาไปละแหม อันนี้เราไม่รู้ว่า เอฟ ซี อยากดูแบบไหนเนาะคือเบิ่งแล้วก็พากัน ปัดดากหนีพร้อม ที่ตบว่าง่ายกับเว้าจบบ่ตบมือสู้กันให้กันละโลด ก็เลยบ่ก็เลยว่าสมมุติว่าเฮาเว้าดีหรือเว้าบ่ดีวะ แม่นบ่ซั่นก็เลยบ่จักแนวทางที่นำ นำเสนอคลิปต่อไปนะ เอาเอ้ยจะมาเฮ็ดไทยแล้วแมคโครความรู้จะบ่แน่นเว้ยจะไปเอาความรู้มาเว้าสู่ให้ฟังแหน่จังซั่นจังซี่ ก็บอกก็ว่ามาแน่สิได้หาความรู้มาใส่ตัวเจ้าของว่าสิมาเว้าสู่ฟังว่ารุ่นนี้ สเปคเป็นยังไงเครื่องเป็นยังไงว่าซั่นแม่นบ่ล่ะ เมื่อคนเว้าก็นึกว่ามีคนสนใจผมก็บ่เว้าแล้วเนาะ ถ่ายคลิปกับมิแต่ ยังสิแหละอันคือมาถ่ายนี่ก็ย้อนใจมักสิเด้ คือใจมันรักเลยเลยมาเลยมาหาทำ มาเฮ็ด แต่ว่าใจรักคันมีคน คันซ่าบ่มีคนเบิ่งผมเศร้าถ่ายแล้วเศร้าเฮ็ดแล้วอันนี้ก็ยังว่าถ่ายลงไปลงคลิปลงไปก็ยังมี มียอดคนดูอยู่แต่ยอดคนกดไลค์ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะแล้วก็คอมเมนต์ไม่ค่อยมีอย่างนี้ที่ผมบอกมานะ ก็ถือประมาณนี้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหม เดี๋ยวพาไปดูทีมงานใหญ่นุ่น ทีมงานนั่นแมคโครอยู่ในกลบ่อสามคัน ยิ่งเครื่องกับสี่ห้าหกเจ็ดคัน มาเอาท่าที่สวยท่านี้แหละ นะตัดคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ